เอาเลย ครับมือนี้มีดแมคโครนะครับนี่ ของแม่บ้านเพื่อนผมบนนัดแต่ว่าผมสิลองกรีดบ้าง มันสิอ่านบอกครับพี่น้อง นี่ ปักหัวเข้าไปหน่อยนึงครับ โอ้บถนัดเลย โอ้โห บถนัดเลย อ้าว เนี่ยเอาข้างก่อนเลย เสียจังหวะเลย กี้นี่คิดต้นบถนัดครับพี่น้องครับโอ้ใช้มีดแมคโครมันบ่ลึงมือ อันนี้มีดเก่าผมแต่ว่ามีดผมก็แต่งเอาคือกัน หาเล็กกามา โอ้ย เม็ดใหญ่ขนาด ไปพอ